อ่ะคลุกคลุกหมุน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  หมุนเลยทั่วๆให้เต็ม ไปยังคะ เต็มเสร็จแล้วจุ่มเลย เม็ดสี หมุนหมุน
ตรงไหนยังไม่โดนจุ่มให้ทั่วๆเลยลูก
หมุนหมุน
ตรงไหนที่เป็น
ได้ไหมคะ
นี่เห็นไหมกล้วยตรงนี้ยังไม่โดนเลย
ไม่ดู
จุ่มอีกจุ่มอีกพี่ปิวช่วยน้องสิลูก
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาจับตรงนี้จับใหม่ค่ะเอาวางลงแบบนี้หมุนจับค่ะจับประตูจับเลย
หมุนหมุนหมุนอ่าไม่ต้องกลัวมือเปื้อนลูก
หมุนหมุน หมุนเลยหมุนแบบนี้นี่
โอเค
อ่า จับ
เสร็จแล้
เลยไปเลย
ว
อ่ะเดินไปเลยครับ
มาเดินมา
อ่ะเดินไปอ่ะเปียโนจับเลยค่ะ คลุกเลยโอ้หลุดเอาไม้หลุดก็ได้เอาไม้หลุดก็ได้เอาไม้ก็ได้อ่ะคลุกแล้วค่ะ
เอาจุ่มจุ่มด้านข้างนะ
อ่ะจุ่มเลยจุ่มแบบนี้
ลงข้างๆ
จะกินพร้อมเพื่อนหรือจะกินเลยก็ได้
อ่ะหมุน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 อ่ะหมุน
หมุนหมุน
หมุนหมุนได้ไหมนี่หมุนแบบนี้
ได้ไหม
อ่ะเอามาจุ่มตรงนี้ หมุนหมุนทั่วๆหมุนได้ไหมนี่หมุนกิ้งแบบนี้ก็ได้เอากิ้งแบบนี้ก็ได้
ให้พี่ปิวช่วยนะคะ
เนี่ยกิ้งแบบนี้ก็ได้ถ้ามันหลุดแบบนี้เอาใส่แบบนี้
ตื่นเต้น
อ่ะหมุนหมุนอ่ะ
อ่า
หยิบเลย
นั่งกินได้เลย
กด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  อ่าให้พี่ปิวช่วยน้องนะ
น้องรันค่ะ
จะได้เร็วค่ะ
เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะเอาไม้นี่ เอาไม้นี่น้องรัน เอาคลุกตรงนี้จับหมุนหมุน อ่ะหมุนหมุนเลย ทั่วๆอ่ะจุ่ม อ่ะหมุนเลย ให้มันทั่วๆโอเค
ไม่กินให้หมด
อ่านั่งลงกินได้เลยค่ะ
อ่ะหยิบเลยค่ะ ไอรีหยิบเลยเอาไม้นี้ก็ได้อ่ะ
กินเลย
หมุนคลุกแบบนี้ หมุนหมุนหมุนอ่ะจุ่มตรงนี้
กอดอกไว้กอดอกไว้
จุ่ม
ใกล้แล้วค่ะใกล้ถึงคิวแล้
อ่ะ
ว ใกล้
อ่ะหยิบเลยค่ะ